กินได้กินดี กินเจอย่างปลอดภัยและถูกวิธีค่ะ การกินเจถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราจะได้บริโภคประเภทผักผลไม้มากขึ้น ปัจจุบันนะคะ เราพบว่าอาหารเจมีการปรุงประกอบที่หลากหลายค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วยอาหารประเภทแป้งและไขมันเป็นหลัก ซึ่งหากเราทานอาหารประเภทนี้ซ้ำๆในปริมาณที่มาก ก็อาจมีผลกระทบต่อสุขภาพได้ค่ะวันนี้เราจะมีความรู้เกี่ยวกับทริคหรือเคล็ดลับการรับประทานอาหารเจอย่างถูกวิธีเพื่อสุขภาพมาแนะนำกันค่ะ รับประทานโปรตีนให้เพียงพอค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงที่เราทานเจ เรามักจะไม่ได้บริโภคเนื้อสัตว์ ซึ่งอาหารกลุ่มของเนื้อสัตว์นะคะจะมีสารอาหารโปรตีนเป็นหลัก อาหารโปรตีนสำคัญมากสำหรับการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย แนะนำว่าสำหรับผู้ที่รับประทานเจ อาหารกลุ่มของโปรตีน เช่น ถั่วและผลิตภัณฑ์จากถั่ว ถั่วเหลือง ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เช่นน้ำเต้าหู้ นมถั่วเหลือง แอลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ อาหารกลุ่มนี้จะมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูง จึงแนะนำว่าให้เลือกรับประทานเป็นประจำค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป เนื่องจากว่าอาหารแปรรูปจะมีเกลือ โซเดียม น้ำตาล เป็นองค์ประกอบ อาหารกลุ่มนี้จึงมักอร่อย แต่สารอาหารน้อยค่ะเลือกรับประทานผักผลไม้เป็นประจำค่ะ องค์การอนามัยโลกแนะนำว่าควรรับประทานผักอย่างน้อย สี่ร้อยถึงหกร้อย กรัมต่อวัน จะทำให้เราได้รับใยอาหารมากกว่า ยี่สิบห้า กรัม แถมใยอาหารนั้นยังช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ อีกอย่างที่สำคัญค่ะ สำหรับผู้ที่รับประทานอาหารเจ เวลาที่เราเลือกรับประทาน เรามักจะเลือกน้ำหวานหรือขนมเป็นหลัก ดังนั้นแนะนำปรับเปลี่ยนเป็นผลไม้นะคะ ผลไม้ที่ไม่หวานมีมากมายค่ะ เช่น แอปเปิล สาลี่ แก้วมังกร ให้เลือกรับประทานประมาณ หกถึงแปด ชิ้นคำต่อหนึ่งมื้อ วันละ สองถึงสาม มื้อค่ะ รับประทานธัญพืชที่ไม่ขัดขาว หรือธัญพืชที่ไม่ขัดสีหรือขัดสีน้อยเป็นประจำ เนื่องจากว่าพวกนี้จะมีใยอาหาร แล้วก็สารอาหารกลุ่มที่สำคัญต่อร่างกายมากกว่าอาหารแปรรูปต่างๆ เช่น ข้าวขัดขาว ขนมปังขาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารประเภทของทอด หรือผัดน้ำมันท่วม เนื่องจากว่าพวกนี้จะมีไขมันสูง ดังนั้นแนะนำเป็นอาหารเจที่ผ่านกระบวนการต้ม นึ่ง ปิ้ง ตุ๋น หรือแกงเป็นหลักนะคะ การบริโภคอาหารเจให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพ แนะนำให้เลือกรับประทานให้หลากหลาย ให้ครบสารอาหาร ให้ครบ ห้า หมู่ ที่สำคัญนะคะ ดื่มน้ำอย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน ออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อการมีสุขภาพที่ยั่งยืน อิ่มใจ อิ่มท้อง แถมยังได้บุญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ